ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยต์ได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขาย ID ดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับการรีวิว Gallagher กัน เดี๋ยววันนี้เราจะมา test กันว่าจะเก่งแค่ไหน แล้วก็มีความสามารถอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจสกิลเบื้องต้นนะครับของ Gallagher ก่อน Gallagher เนี่ย stat หลักๆเลยที่ใช้ในการ heal คือโบนัสการรักษานะครับ ซึ่ง Gallagher เนี่ยสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ทำลายล้างของตัวเองให้กลายเป็นโบนัสการรักษาได้ เพราะฉะนั้นคุณสามารถทำเอฟเฟกต์ทำลายล้างไปได้เลย Gallagher เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่นิดนึงก็คือเป็นตัว healer ที่เรื่อง heal แรงเนี่ยไม่ได้สเกลอยู่กับพวก base เลือดหรือว่าพลังโจมตีอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันจะเป็นความสามารถแบบ fix นะครับ อย่างเช่นสกิลต่อสู้เนี่ยที่อยู่ในเลเวล10เนี่ยมันบอกว่าจะฟื้นฟูเลือด 1,600 หน่วยเลยครับ ตรงนี้สามารถ ใช้โบนัสรักษาทำให้มันฮิวแรงขึ้นได้ passive ของ Gallagher เนี่ยมันบอกว่ามันจะเอาเอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ยครึ่งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนไปเป็นโบนัสรักษาไม่เกิน 75% นะครับไอ้สรุปง่ายๆนะครับก็คือ Gallagher เนี่ยทำเอฟเฟกต์ทำลายล้างสูงสุดที่ 150% นะครับ มันจะได้โบนัสรักษาที่ 75%ไอ้นี้คือ maximum stat นะครับ ถามว่าจะเป็นต้องทำถึงไหม เท่าที่ test มาไม่จำเป็นพรสวรรค์เป็นอีกสกิลหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะสำคัญกับ Gallagher เหมือนกัน เพราะว่าพรสวรรค์เนี่ยมันจะทำงานร่วมกับท่าไม้ตาย เพราะว่าพรสวรรค์เนี่ยมันคือสถานะโมไมครับ สถานะโมไมเนี่ยมันจะติดได้ก็ต่อเมื่อ Gallagher กดท่าไม้ตายโจมตีใส่ monster นะครับแล้วจะติดสถานะโมไมครับซึ่งสถานะโมไมเนี่ยจะมีความสามารถในการ heal เพื่อนเป็น debuff ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้โดนเอฟเฟกต์ทำลายล้างแรงขึ้น 12 เปอร์อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดู ใน MOC นะครับตี้ที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นตี้ของโยมินะเพราะว่าตัวของ Gallagher เนี่ยเล่นคู่กับโยมิค่อนข้างดี เพราะว่าตัวของลุงเนี่ยสามารถทำ debuff ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยโยมิสามารถเก็บ stack ได้เหมือนกันนะครับก็แน่นอนครับเดี๋ยวจะ ให้สปาร์เคิล buff ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้ากับเทคนิคของลุงแล้วกันนะครับ ถ้าเข้ากับเทคนิคของลุง Gallagher เนี่ยมันจะแปะสถานะเมาไม้เลยครับแสดงว่า Gallagher จะมีฮิวตั้งแต่แรกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า คุณกดได้ก็กดนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นตี้โยมิเนี่ยแอดมองว่ากดเทคนิคของโยมิจะดีกว่านะครับ อ่ะตรงนี้เราก็เล่นตามปกติไปครับ
すぐに来るやつか。
นี่ก็ดึงมา
あなた、引導を渡そう。
涙雨。
อันนี้เดี๋ยวขอป่าไปก่อนนะ
降りてあふれる。
จะได้เอา buff ดูดเลือดของศัตรูออกด้วย โอเค
よく見せてくれ。
ตรงนี้ตัวของลุงนะครับ คือเมื่อกี้มันติด มองมากันอยู่ใช่ไหม เลือดจากที่ลดเมื่อกี้ก็เลยเต็มกันหมดเลยนะครับ ตัวของลุงเนี่ยมันจะต้องวน ulti ได้ ให้สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้อยฟื้นฟูค่อนข้างที่จะสำคัญครับ ส่วนถ้าเกิดว่าในกรณีที่เพื่อนเลือดเต็มก็ออกไปตีธรรมดาก็แค่นั้นพอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ฝั่งเราเลื่อนลดไป สักระดับหนึ่งก่อนนะ
ガツンとくるやついこう。2倍速ってこんなもんよ。
โอเคกำลังดีเลย อ่ะกำลังดีเลยนะเดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยถ้าดึงโยมิโอเคมันขึ้นมาเลยเนาะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวให้สปาร์เคิลตีธรรมดาแล้วกันครับ อ่ะตรงนี้นะครับเรามาดูครับ เดี๋ยวจะ slow ให้ดูกับ skill ต่อสู้ของ Gallagher นะครับว่าจะฮิวเท่าไหร่อันนี้จะเป็น skill ต่อสู้ระดับ10นะครับ
少し休んどけ。
ナイスヒーリング。
3,200 นะครับฮิวค่อนข้างแรงนะทุกคนเดี๋ยวแอดจะให้ดูของที่หลัง นะครับ แล้วทีนี้ความพิเศษของ Gallagher จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณสามารถ กด
生命は美酒と同じだ。さあ、
ulti ของกาลักเกอร์ครับ ฟาดเข้าไปครับ
存分に味わえ。
แล้วทีนี้คุณจะสังเกตดูว่า turn ของ Gallagher เนี่ยมันจะมาต่อตูดโยมิทันทีนะเพราะว่ามันจะมี test อันหนึ่งที่หลังจากที่ Gallagher กด ulti ครับจะได้ turn ทันทีนะครับก็คือจะเร่ง action 100% น่ะทีเนี้ย มันจะ combo กับ test อีกอันหนึ่งนะครับก็คือหลังจากที่ Gallagher ได้ turn ใช่ไหมการโจมตีปกติแบบเสริมพลังนะครับจะฮิวเพื่อนด้วย
私を楽しませてくれる？
นอกจากจะแปะสถานะ debuff แล้วนะครับยังฮิวเพื่อนด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณ ulti ไปใช่ไหมเมื่อกี้คุณ ulti ไปแสดงว่าคุณแปะสถานะโมไมครับถ้าซีโนบูฟออกไปตีก็จะฮิวเหมือนกัน ประมาณนี้ กาลักเกอร์ครับ
涙雨。
ง่ายๆมันก็คือหลัวชานะฮะถ้าพูดกันตรงๆ
降りてあふれる。
แล้วก็ฮิวแรงมากนะครับ แต่นี่คือข้อเสียของ Gallagher ครับคุณมาดูนะมอนพวกนี้ครับ เมื่อขึ้น wave ใหม่ครับจะไม่ติดสถานะโมไม
リポップした。
พอไม่ติดสถานะโมไมแสดงว่าซิโนวูฟครับ skill เข้าไปมันจะไม่ฮิว
バトル体験は2 倍速ってこんなもんよ。
นึกออกปะ เห็นไหมไม่ฮิวนะเลือดไม่เพิ่มนะ
ガツンとくるやついこう。
อันนี้คือข้อเสียข้อเดียวของ Gallagher เลยนะครับ
答え
เพราะฉะนั้นเนี่ย
見つけてごらん。
ถ้าลุงออกไปโจมตีบ่อยก็จะเก็บพลังงานได้บ่อยหรือว่า ถ้าคุณสามารถทำให้ Gallagher วน ultimate ได้ มันก็จะ save ขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยอย่างเช่นตรงนี้เราอาจจะให้จ่ายฮิวไปที่ซิโนบูฟก่อนก็ได้ครับ
少し休め。
ナイスヒーリング。
เพื่อจะได้เก็บพลังงานด้วย
自信があるみたいだな。
私を楽しませてくれ。遊んでよ。
อันนี้ก็ดึงโยมิขึ้นมา
引導を渡そう。涙雨。
อันนี้ก็ป่าไปก่อน
来る。
お仕置きされたいのか？
ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับก็คือเราจะโจมตีธรรมดาครับแล้วก็ กด ultimate
さあ、存分に味わえ。
ปึ้งจะดึง action ตัวเองขึ้นมาครับแล้วก็โจมตีธรรมดาอีกทีหนึ่ง ก็จะ heal ทีมอันนี้จะเป็นการ heal ของ Gallagher นะครับถ้า heal ฉุกเฉินของ Gallagher มันมีท่าเดียวก็คือการที่ Gallagher กด ulti แล้วดึง action ตัวเองขึ้นมาแต่การดึง action เนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่า monster มัน action ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่ action อยู่นะครับมันจะต้องรอให้ตัวละครนั้นจบ turn ก่อนอันนี้คือข้อเสียของมัน
メイドあるの忘れてた。
ความ safe ของ Gallagher ถ้าเทียบกับนาตาชาแล้วก็ตัวของลิงก์ตัวของ Gallagher เนี่ยความปลอดภัยมันจะน้อยกว่านะครับแต่เรื่องความแรงการ heal เนี่ยบอกเลยว่าตัวของ Gallagher มัน heal แรงที่สุดแล้วในตัว4ดาวนะครับ
出発すべてが消える。
期待に応えられなく。
เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมาดูบิวของ Gallagher กันนะครับ Gallagher เนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราจะทำเอฟเฟกต์ทำลายล้างครับซึ่งตัวนี้เอฟเฟกต์ทำลายล้างอยู่ที่114นะครับอันนี้เอฟเฟกต์ทำลายล้างยังไม่ถึง150เลยที่เป็น maximum stack ของ Gallagher นะครับ ซึ่งมันก็ฮิว 3,000 กว่าแล้วทุกคนและพรสวรรค์เองก็ heal hit ละ 1,200 ฮิตละ 1,200 เลยนะซึ่งฮิวแรงมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแค่นี้ก็คือฮิวแรงสุดๆไปแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่า Light Cone เนี่ยจะใส่เป็นประจำตัวนะครับจะมี Light Cone อีกอันหนึ่งครับที่ค่อนข้างดีเหมือนกันก็คือ อันนี้นะครับอันนี้เป็น Light Cone 3ดาวนะครับเอฟเฟกต์ของมันง่ายๆเลยเมื่อผู้สวมใส่โจมตีปกติครับจะเร่ง action ตัวเอง อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันคุณไม่จำเป็นจะต้องสนใจ stat ของพวก Light Cone เลยครับเพราะว่า Gallagher ไม่ได้เอา stat ไปทำการ heal หรือว่าเอาไปทำอะไรก็ตาม Gallagher ไม่ได้ใช้ตรงนั้นนะครับคือ Gallagher ใช้อยู่อย่างเดียว ก็คือเอฟเฟกต์ทำลายล้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการ Light Cone ที่มีเอฟเฟกต์ทำลายล้างมันมีแค่ประจำตัวของ Gallagher ถามว่าประจำตัวหาที่ไหนแน่นอนครับคุณเอาเศษไปแลกใน Forgotten Hall ประจำตัว Gallagher มันอยู่ตรงนั้น นะฮะก็อันเนี้ยมาตรงสารที่สุดแล้วก็คือการเพิ่มเอฟเฟกต์ทำลายล้างแต่ถ้าเกิดว่า คุณ speed น้อยอย่างเช่น Gallagher ของแอนเนี่ย speed 140ถูกปะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันวน ulti ให้ดีกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นจะต้องได้ speed สูงๆเพื่อออกไปโจมตีบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย Light Cone 3ดาวอันนี้ครับมันจะช่วยแก้ปัญหาได้นะครับในการเร่ง action ตัวเองหลังจากที่โจมตีปกติแล้วเพราะว่าจริงๆแล้ว Gallagher ก็ตีปกติค่อนข้างบ่อยนะ และทีนี้ relic ใส่อะไร relic ครับ บิวง่ายๆเลย เราจะใส่เป็นเซตยำนะครับเราจะใส่เป็นความเร็วนะครับบวกกับเอฟเฟกต์ทำลายล้างนะครับ ซึ่งมันตรงอยู่แล้วเอฟเฟกต์ทำลายล้างเนี่ยเอาไปเป็นโบนัส heal ได้นะส่วน speed เนี่ยก็คือตรงตัวครับเอามาเพิ่ม speed ตัวเองแล้วก็จะใส่เป็น Broken Key นะครับแน่นอนว่าสร้อยเนี่ยล็อกเป็นอัตราการฟูพลังงาน ถ้าคุณจะเล่นกับโยมินะครับมันจะเป็นจะต้องแปะสถานะให้ได้บ่อยๆเพราะนั้นสร้อยฟื้นฟูนะครับคุ้มที่สุดลูกแก้วเนี่ยแอดมอง Gallagher เป็น healer นะครับแอดไม่ได้มอง Gallagher เป็นตัว damage ถึงจะทำเอฟเฟกต์ทำลายล้างก็ตามนะเพราะนั้นเนี่ยลูกแก้วแอดใส่เป็นเลือดนะครับหรือใครจะใส่เป็นพลังป้องกันก็ได้นะครับ รองเท้าเนี่ย บังคับเป็น speed ครับ Gallagher จะต้องออกให้ไวที่สุดครับเพื่อไป heal ทีมเพราะนั้น speed ครับ เสื้อเนี่ยโบนัสรักษา นะครับ มีแค่โบนัสรักษาเท่านั้นนะคุณไม่สามารถใส่เสื้อ stat อื่นได้เลยนะครับต้องใส่โบนัสรักษาอย่างเดียวครับเพื่อให้ฮิวแรงแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเอ้ยมันฮิวแรงพอแล้วนะครับคุณอาจจะใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วแอดคิดว่าโบนัสรักษาน่าจะดีที่สุดนะครับนี่คือ build ของ Gallagher ครับส่วนทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะปั้น Gallagher จริงๆ E0 เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่า E0 เนี่ยยังไม่หลากหลายพอแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คุณมี e d o l o n 2นะครับ e d o l o n 2บอกว่าเมื่อปล่อย skill ต่อสู้ครับจะลบเอฟเฟกต์ debuff ได้1เอฟเฟกต์ถ้าคุณมี e d o l o n 2คุณปั้นเลยครับ แอดมองว่า Gallagher เนี่ยเป็นตัว healer 4ดาวที่น่าจะเก่งที่สุดณตอนนี้แล้วเนื่องจากการ heal ของ Gallagher เนี่ยแรงมากทำสถานะ debuff ได้นะครับ debuff ของ Gallagher เนี่ย ทำให้โดน damage break effect แรงขึ้นกับลดพลังโจมตีของ monster ได้แสดงว่าถ้าคุณเน้นตรงบอสบอสก็จะตีเบาลงเหมือนกันพอ Gallagher มี E2 อ่ะมันมีล้างฐานะด้วยด้วยความที่มันฮิวแรงมากๆครับโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำพวก stat เลือดทำพวก stat attack อะไรอย่างเงี้ยคุณแค่ทำแค่โบนัสรักษาซึ่งมันหาได้ง่ายๆจากเสื้ออยู่แล้วนะฮะมันก็เลยแบบค่อนข้างจะทำของง่ายนะไอเอสมองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ light cone ครับมันก็แบบค่อนข้างจะฟรีเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันคือ light cone 3ดาวอ่ะทุกคนคุณสามารถหาได้ครับหรือว่าคุณจะเป็น light cone จากForgotten Hall ก็ได้ครับซึ่ง มันฟรีอ่ะนะมันไม่กาชาเลยด้วยซ้ำนะสิ่งเดียวเลยครับที่เป็นกาชาก็คืออีดอลอน2ของลุงเนี่ยแหละ นะเพราะนั้น Gallagher ครับคุ้มมากที่จะปั้นนะครับผมมา รอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา showcase เล่น Gallagher นะครับในบอสแซมใน MOC ชั้น 12 นะครับทุกคนเพราะงั้นเดี๋ยวไปยังไงนะครับเราไปดูกันนะฮะ อันนี้จะขอเล่นแบบเต็มสูบเลยกันคือจะกดเทคนิคโยมิเข้านะครับ ดูว่า Gallagher จะแบกได้ไหมนะ
うん、なんだか厄介そう。
ควรจะตีตัวนี้ก่อน
ガツンとくるやつでいこう。
出発の時間だ。
涙雨。降りてあげる。
自信があるみたいだな。
อันนี้เดี๋ยวแปะโมไมล์ไว้เลยครับ
生命はさあ存分に味わえ。
ดึง action ตัวเองขึ้นมาตีฮิวทีม มันจะได้ปลอดภัยระดับหนึ่งฮะ
答え見つけてごらん。
ตรงนี้
ガツンとくるやついこう。
skill น่าจะเบรกครับ โอเคสวยมาก
バトル体験を改善しないと。
แล้วก็ เดี๋ยวลดพลังป้องกันตัวนี้แล้วกัน
2倍速ってこんなもん？いい子にしてね。頑張って。
เดี๋ยวให้ยูมิมาปาด แล้วก็กด ulti
涙雨。降りてあげる。
เรียบร้อย อ่ะ แซมมาแล้ว ตรงนี้จะไม่ติดสถานะมอไมอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับการเล่น Gallagher
こんなもん？ガツンとくるやついこう。
เปลี่ยนธาตุ ตรงนี้เราจะจ่ายฮิวนะ
少し休め。
จะได้ล้างฐานะด้วย
仲間だもんね。
ดึงขึ้นมา
動じないで。
あなた、引導を渡そう。
โอ้โห แรงจัด บอสตีโคตรแรงเลย เอ้ย
へえ、リポッポした。
แรงมาก แรงมาก
バトル体験を、2倍速ってこんなもん？
よく見せてくれ。
เดี๋ยวให้ลุงฮิวก่อนดีกว่านะ
飲め。
ナイスヒーリング。
แล้วทีนี้
涙。
โยมิกด ulti ครับ เราจะจริงๆอยากฟันแซมมากเลยนะ แต่ว่า เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน
降りてあげる。
優しくするね。
แต้มต่อสู้ไม่พอ แย่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะกด ulti กาลักเกอร์ก่อนจริงๆนะควรจะกด
生命はさあ
ulti กาลักเกอร์ขั้นไปเลยนะ
存分に味わえ。
มันจะได้ดึง turn Gallagher ขึ้นมาก่อนครับ
かくれんぼし答え見つけてごらん。
อันนี้สร้างแต้มไว้ก่อนแล้วกัน ตี ฮีแล้วก็ฮิวขึ้นมา โยมิครับ skill แล้วก็ฮิวด้วย ฮิวสู้กับที่แซมลดเลือดได้เลยนะ
焦土作戦実行。
ค่อนข้างแรงนะครับบอสแซมเนี่ย
私を楽しませてくれる？ガツンとくるやついこう。
動じないで。
ดึงขึ้นมา
出発の時間だ。
จ่ายได้ครับ
祈り渡そう。涙雨。
ยอมจ่ายเลยนะ แล้วก็ตีครับ แล้วเดี๋ยวมันจะฮิวอีก
来る気があふれる。
ครับ ฮิวสู้เลยอ่ะทุกคน
この程度か？
มันเอาเรื่องนะ
少し休め。
うんうん、仲間だ
มันเอาเรื่องนะ มันฮิวสู้เลยนะ
もん。へえ、リポップした。バトル体験は、2倍速ってこんなもん。
ดึงขึ้นมาใหม่ ปาดไปก่อน
お仕置きされたいのか？
เทิร์นของลุงเหรอ มันน่าจะเปิด field โอเคครับ
生命は
พออย่างนี้ปุ๊บ ulti ไปเลยครับ
存分に味わえ。
ทีนี้ตัวของโยมิจะได้9 stack พอดีครับ
かくれんぼし答え
เดี๋ยวเราจะ burst ครับ น่าจะล่วงนะแซมอ่ะ
見つけてごらん。
涙雨。
ตายครับ
来る気があふれる。
โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมกับสำหรับตัวของ Gallagher นะ คุณจะเห็นว่ามันเป็นตัวประคองทีมที่ค่อนข้างดี อันนี้คือตัว4ดาวนะครับ คือถ้าเราพูดถึงเรื่องความปลอดภัยอ่ะ การที่ตัว4ดาวมีความปลอดภัยระดับ ขนาดนี้เนี่ย แอดมองว่าค่อนข้างเก่งแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว5ดาวอ่ะ มันจะมีความปลอดภัยที่สูงกว่านี้ อันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าตัว5ดาวเป็นตัว limited เนาะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวของลุง Gallagher เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากๆจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มี E2 แอดเชียร์ปั้นจริงๆนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมขอขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้มากเลยครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับ ไปเติมมาได้เลยตุ่นมากระพอยนะครับผมฝากสปอนเซอร์เราไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะได้ ID ดองโลราคาถูกนะครับผม แนะนำตูมตามช็อปนะครับผม โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายทุกคน